ฮัลโหลนี่นะคะมาเจอกับพี่ควายนะคะ หลากสีเลยค่ะ มีทั้งสีอะไรกันบ้างคะน้องๆ มีสีดำ สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะ แล้วก็มาเจอกับพี่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีเขียวของเรานะคะ แล้วก็พี่ก็อตซิลล่านะคะก็อตซิลล่านะคะ นี่ตัวใหญ่ของเรานะคะ โอ้นอนทับควายเล่นอยู่นะคะเนี่ย โอ้นอนทับควายนะคะ พี่ก็อตซิลล่าก็ตัวใหญ่นะคะ พี่ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ของเรานะคะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มานอนทับควายนะคะนี่ ไม่รู้ว่าพี่ควายนะคะ ยินยอมได้ยังไงนะคะ พี่ควายน่าจะใจดีนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของไดโนเสาร์นี่ทักทายพี่ควายหน่อยค่ะ นี่ค่ะ พี่ไดโนเสาร์ของเรา ทักทายควายแล้วก็พี่ก็อตซิลล่านะคะ นี่ พี่ก็อตซิลล่าของเราก็ทักทายควายเหมือนกันนะคะ นี่สาใจดีนะคะ ให้นอนบนหลังนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อืมโอ้โห ฟังพี่ควายกันบ้างดีกว่า ว้าว พี่ควาย ควายสีดำ พี่ควายสีดำ พี่ควายสีชมพู นี่ พี่ควายสีชมพู พี่ควายสีเขียว นี่ตัวนี้พี่ควายสีดำนี่ค่ะ ตัวนี้พี่ควายสีส้ม นี่พี่ควายสีส้มของเรานี่ค่ะ อ่านอนชิดๆกันหน่อย นี่โห มาเล่นกันใหญ่เลย อ่าพี่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ โอ้ ก็อตซิลล่านะคะนี่ โอ้ มาเล่นกันใหญ่เลยค่ะ อ่าลุกขึ้นบ้างนะคะ ควายสีชมพู ควายสีดำ ก็อตซิลล่า ไดโนเสาร์ นี่โห จับขึ้นหลังควายเลยโหเจอควายเขย่าไดโนเสาร์นานโอ้ จับขึ้นเลยค่ะนี่ โอ้พี่ควายไม่มีแรงแล้วค่ะ นี่ หากน้องๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะให้น้องๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆนะคะออกมานะคะวันนี้นะคะไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะน้องๆ